เอา
เสี่ยวเจ้า
ทำ กะหำเนี้บักหำบักหำต้น บักหำนั่นบักหำนี้นะนะ
โอ้โห
เออ
เป็นน้ำเอิญน้ำเอิญคนอีสานเอิญกับบักคำนั่นคำนี่
เออ แม่แล้ว
คำน้อยคำใหญ่
อีลูกไปแล้ว
หาสิบหกหาสิบสองกับว่า
เออโอ้ย
โอ้ย จะเป็นมึงไรไปใช่เห็นภาพเนาะ
ว่าไอ้นี่มีซื้ออยู่แล้วว่าซาลูคาน
อ๋อ
ข้าง
อืมซาลูคานนี่เดินทางมาจากผู้
ก็มาไกลครับ
ยโสธรอมรรัตนโกสินทร์
ยังบอกว่า
บินมาจากอิตาเลีย
ไปยังระบาดเนี่ย
มาเมื่อนี้พาพวกฮัมฮัมฮัมทั้งหลายเนี่ย มาหาเอาลูกเอาเมีย
พ่อนี่เลย
ฮะ
องค์พ่อพญาสามนต์เลยตัดสั่งให้เราเอามาผู้เชฟแฉมเนี่ย
ฮะ
ออกหาชายหนุ่มชายจากกันเข้าไปในเมียงให้พระธิดาทั้งเกพระราชเรียกเนื้อครูผมสามารถถือเวลาแล้ว
โอ้ นี่ได้ได้ข่าวว่าลูกสาวเพิ่นงาม
แม่งแล้ว อ้วกกับน้ำทับคนจากเมืองจีนสี่ห้าหกเจ็ดถ้วยนี่มา
โอ้
นั่นละมาโดยเฉพาะ เพื่อการนี่โดยเฉพาะการเชิญโดยเฉพาะเชิญเชิญและและกับเชิญ
เดี๋ยว อีกพ่ออีกแม่มันยังว่าเราเล่าสัตว์แถเนี่ย
อุ้ยนี่จะชักช้าเสียเวลาชักช้าเสียเวลา มันสิบ่ได้เมียน้ำเขา
ของของ ทักษะมันเสียเวลาสั่งกระซักไว้ไว้
ซักไว้บ่ได้
ซักไว้ไว้
ซักไว้บ่ได้
เอา เอาไปตัวได้ข่าวว่าลูกสาวนางสาวบนงาม
ไป ไปเลยครับ เรามาไปกันต่อแล้ว
กูบ่เคยรำก่อนนี่จักเถื่อ
อีนี่สิร้องเพลงของอีนี่
แขกไว้
เฮ็ดไปโลด
เอา
กูลำบอก
เออ
คราบดำดำนั้น ติดผ้า กะยังมีปัญญา สักออกก็ได้ อยู่
แขกก็เสียงดีแต่ว่า
อีนี่แขกเรียนลำมา เขียนผิดแล้วอ่านดู ผู้ว่าผิดยังลบได้ หาแนวที่ลบรอย ใจแปดเปื้อนบ่น้อย ในอดีตมาลงอัง หายังเดมาโลก ยังสิลือ นอความ สาม อีนี่มาก่อนเป็นหมู่กันกับแขกเด้อ
ส่งความสุขที่เข็มกมลชัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยถือไว้เห็นจังในมือเราให้คอยเบิดโลด ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันจากเลือนเดือนผ่านผ่านสามร้อยกว่าวันกลายเป็นหนึ่งปี ดีแล้ว ที่เล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อย ย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมคน ใจจำจนมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบสองปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่ใจ แน่นไป แน่นไปละแน่นไปน้อยใหญ่สาวให้อยู่มีสวยยิ่งกว่าเขาแต่ว่าเขาก็ยังบ่ทันมีสาวอื่นมีแต่ใจมันยังล้างไปบ่ทันใดทำหัวใจกันบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีบ่หาคำตอบบ่บอกว่าทันใดหาไป อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสักสามวันอาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนองแล้วที่แพ้ผู้กองจึงเก็บใจไว้นะ พอนอนหลับติดกันสักสิบวันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าบ่ล้างในแนวมันเปื้อนที่ใจที่มันเป็นตาหนายลืมไปเน่คิดพอแต่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่หายถึงตายจะลืมไป ไปใส่กี่ยักเห็นเอาป่าไปใส่กี่ยักเห็นเอาป่าแต่ท้อบ้านคนอ่านเดินผ่านให้คนในหูว่าเป็นว่าหากว่าลืมคนบ่ลืมว่าไอ้เศร้าหอยคนบ่ฟังเห็นอักษรใส่ลายยังไม่ได้จังไม่น้องเห็นอายเป็นยังทำลายหัวใจน้อง มึงเจ้าพักกันยังมาเอายัง โอ้ยว่าเราเชื่อเจ้าถิ่นรถแห่หน่วยที่หนึ่ง ส่งงานก่อนรับต่อทีวรชัยสอนสิงห์
ทำแล้วนกกาบินกลับรังที่ยามเจ้าข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเที่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่เลี้ยวมา โธ่เอ๋ยเราเคยจะมา ขอบความที่คอยนกกาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงมายามที่ยืนคำรวจคนเดียว เหลียวหาน้องตาแม่มองแนมเจ้าตาบานเทียนกระทาตอนเจ้าเยืนหอบอยู่โคตรยืนอยู่ตรงไก่หนจำปาเงาอุราเทียนน้ำจนเสือเธอไปแล้วลืมคนเคยอยู่มาบ้านนาโมตาทางนั่งคอย โอ้ยฉันขอกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าว โอ้ยไอ้ตัวไอ้โง่ทุกวันจะได้เธอลืมคำมันจากกันเหมือนตายทางเป็น เห็นเหลือพ้นข่าวนอจะนากันผ่าแล้วอยู่หรือมานั่งลืมสู่ลืมสองมองตา คิดออดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนางเดือนละตากลายเป็นปี แสนทวีคิดเอิงเกี่ยวฟาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนางต้นต่อฟางเขียวจนกรอบแดงหรือแกล้งให้พี่ตรอมตลมกลับคืนใจคมเหมือนดังคนก้อย องค์อย่าอยากไปนาน ทรมานเมื่อรักลอยลอยไม่เห็นใจคนคอยกลมไม่ปล่อยรักเอ่ย อยู่ไหน ใจของเจ้าก็มีของเขาของก็อยู่ยังก็ทันละโลใจดำเดินไปเกี่ยวเอาไว้ประวันคนเดียวใจมันที่โลกน้ำพอดอกสายตามองมองเขาเจ้าเจ้ามันหอดเตือนอย่าหวัดเลือดเลือดไหลอาบย้อยจะลอยลงกันเป็นบุญลูกอาจบุญส่วนรักอ่อนใจ หากคุณหลายลาย ได้ยิน บอก ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณแฟนๆขอบคุณ เอฟ ซี สองงานต่อครับที่ ผลพลกร
ความเป็นจริง นั้นเป็นสิ่งไม่อายเรื่องของใจใครกันหากกันละนอ รักก็บอกคิดถึงก็บอกคืออายเห็นบอกตกหลุมหักเจ้าละนอก็เป็นต่อให้ไปโศกันความสัมพันธ์คบกันก็มาเนิ่นนานหากใจกันทุกวันส่งลายพยาโอยทางไทยเป็นเงาและไฟคือใจสั่งมาในใจก็บอกไอ้มาสาพูดคำว่า รักมาตรง ตรง ลงใจไว้เธอว่าใจก็โดนแล้วหูบอลงใจไว้เธอว่าใจก็โดนแล้วหูบอบอกแต่ว่าคำว่าฮักละเก่าให้เธอให้ลังฮักไอ้บ้างก็บอกแน่เด้อสาวเป็นแฟนกันก็เฮากันแน่นได้หรือบ่ ยอมรับสาวว่าอายสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการใจคนล้นก็ล้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันจะสร้างความฝันร่วมกันสองเรา เว้าสาวนอว่าอายอย่าได้ห่าง ได้มันคือใจเข้าข้างเจ้าของทั้งหัวใจไอ้บ่ไม่ไหวเป็นเพื่อสามรองผู้เดียวแก่นแก่นคือน้องไอ้ก็รับรองเฮ้ยคำยืนยัน รักกันก็บอกกันเด้อล่ะรักกันก็บอกกันเด้อล่ะดวงตาเจ้าพ่อเมื่อไปบอกให้คอยรักข้างหูกระได เด้อล่ะพี่สิรอบอกสะนอบอกไอ้สะนอบอกสะนอบอกไอ้สะนอหัวใจมันรอ แต่คำเนอ
ยาวไป ส่งมาก่อนรับดีเร่งหนุ่มต้นวิมลชัย
ต้นวิมลชัยสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ กลับจากแนวรบมาพบปากเชิญน้องนางเดินเข้าประตูวิวาห์หัวใจทางชายแดนเย็นชาโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดน้ำวางปืนสะอื้นในอกเอ สุดน้ำวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกกระบวนอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเดินทางรบมาแหลกลานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนกลางดงควันปืนที่ยังดัดยืนไม่เคยงาไอ้ปราบมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามแต่รักพี่ เออ แต่แล้วทำไมสนามแต่รักพี่รักมากี่ปีก็มีขวากน้ำข้างหัวใจแสกแสงสงครามก็เมื่อที่สามก็ยังรักไปเดี๋ยวมองสองมือก็ป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีชัยแต่สงครามใดพี่ชายแล้วเจอกระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้แต่ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดข้าบาดเจิญคงไม่ละเดินไปช่วยงานเลือดน้อง สุดเถื่อน้องเถื่อน้องฟังกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มีได้แค่ฝันสนามรักกัน
ไอ้ยอมยกธงขาวตามใจของเขา แค่ดอกเขา บ่มีซื้อ ขอบคุณครับ
จากพระเอกต้นวิมลชัย สารงานก่อนล่างดี ของพระเอก
ขอ
นัทสุรศักดิ์
ถามเจ้าเรื่องทางเขา
เอกอธิวัฒน์
เปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ อุปสรรค ของความหาที่ต้องให้รอ ไอ้เขาขอโทษเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะ
ทุกอย่างบนเส้นทางความจนวุ่นวายเธอทนได้ไหมทางหัวใจตัวเองไม่ยอมหากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอพี่คงจะท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนาง
ความนี้พบน้ำยากอีกทั้งชีวิตไอ้บ่มีสุขอย่าบอกรู้ไอ้ห้อยผมจะขอบ่ทางกันและเมื่อจะนั้นคือเธอสิฟ้าพันได้
ยิ้มหรือหีที่เจ้าของเสียให้เธอและเจ้าดอกได้ที่คุณไว้คนต่อเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยพี่จะคอยเคียงฝันไว้ก็พันหาย
เสียงของเพลงว่าหูยนจะทนได้บ่ รับได้บ่น้องคนเก่าเก่งเจ้าต่อย เจ้าว่าพอ ไอ้สิยอมลำบากตากตำ ให้ได้กระทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ
ไอ้อยากหูเด้หัวใจเจ้าทนได้หรือบ่ทั้งแม่นเจ้าบ่ท้อคือยอม ทางน้ำเจ้าบางคนในบ่ความสุขสุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ พี่ชายยอม ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว
ละเอียดเอาไปตาสักเอาให้ประทับใจหลายที่ปากบางบางพูดแบบนี้กับพี่ทนแล้วนะการเดินลงทางเดียวมาบ่เป็นคือใจเดือดคนอีกใจกันก็ชอบลับลับหล่อหล่อบ่วุ่นวายสับสนจะเอาเมียเก่าเอาคนใหม่มา ถ้าคิดรู้มองถูกหนึ่งคนไว้สิเอา
สามเมียเอาบ่เอาการอยู่บ้านเอาผู้หาเงินให้ใส่ละวงไว้กับพ่อบ้านลูกก็จ้างให้คนอื่นดูแลบอกแม่แม่เสียจังคือตั้งตั้งใจมา กับคนเฮาถ้าคนผิดเจ็บอยู่ตรงเอาเมียผิด คิดจนตาย
ได้ของน้องละโมคงพี่ คิดอยากเริ่มเอาคนใหม่มาลองเพียงคงเป็นเพียงความฝันกวนใจในคำว่า รักเจ้ากับมันเราพูดกันว่าสาวผมสัน แต่บอกนั้นคือใจแม่เออเอาอย่างนี้ไหมเออได้บอกขอถามก่อนเลิกกับพ่อเจ้ากับเขาอีหลีอยากเลิกอีละไอ้ยังมีผู้ก่อนอย่าว่าเล่นต้องเป็นที่แน่นอนตกลงกันก่อนจึงสิถอนสมอนอยากมาเป็นละมันเป็นกับราให้ขึ้นมาขาดไม่ยังพอ ตกลงไว้เงื่อนไขที่ไอ้ขอแม่นวลละออได้บอกขอถามก่อนนอนผ่อนพออีกบ่คือคนว่าสิป่าแม่บางเป็นเป็นของเจ้ากับพี่ ปากบ่เบี้ยวสิเลิกเอาทำเขาบอกอีกชาย ให้เรื่องหลายเรื่องนี้เจ้าเอ๋ย
ขอเสียงผู้สาวหน้าห้านนะเด้อ